งามอยู่ ละโงกเหลืองมนครับ ดอกใหญ่ โอ้ อย่างงามเลยครับ สองดอกนะ สวัสดีครับผม กลับมาพบพ้อกันแต่เดิกแต่เช้าคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้หมายของเฮาก็อยู่เขาบังเหย ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ หมายเก่าหมายเดิมนะครับ โอ้ เห็ดก่อชุดแรกงามๆเลยครับ เห็ดผึ้งแดงสองดอก เห็ดละโงกครับ จูมหนึ่ง เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งนกยูงอีกครับ หัวขาดครับ ได้อยู่ครับ งามอยู่ เห็ดถ่านครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้ครับ ดอกน้อยบ่เอานะครับ มาเอามื้อหน้าเนาะ มาฮอดโพนน้อยแล้วครับบัดนี้ ครับ มาเลาะเบิ่งว่าสิมีจักดอก ดอกแรกมาแล้ว <coughs> ดอกหนึ่ง อยู่ไหนพุ่นน่ะ ดอกน้อย มีส่ำนี้แหละครับ ได้สองบานกับสองตูมนี่แหละ เห็ดละโงกบานหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งซาดครับ เห็ดถ่านครับ เห็ดถ่านช้าง ดอกงามๆเลย โอ้โห กระดินดงเลย บรรยากาศก็ใกล้แจ้งแล้วล่ะครับนะ พอสลัวสลัวแล้ว แต่ว่าเฮายังอยู่ในดงอยู่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งเห็ดตะไคร้โพนของเฮาครับ ที่เฮาเคยมาเอานะครับนะ มา ดอกงามๆอยู่ครับ อีกดอกหนึ่ง ค่อนสิแจ้งก็สิมีเสียงจักจั่นฮ้องแหน่ครับ เฮาอยู่ในดงอยู่ครับ เห็ดนาแลครับ นำกันกับเห็ดก่อ ตอนนี้เฮายังอยู่ในดงอยู่นะครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่เขาบังเหย อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ มาเบิ่งผลงานรอบเช้าของเฮาได้ครับมื้อนี้ นี่ครับ ผลงานรอบเช้า ก็ได้เป็นเห็ดก่อแดง แล้วก็เป็นเห็ดเผิ้งนกยูง เห็ดเผิ้งแดง แล้วก็ได้เห็ดตะไคร้มา แล้วก็ได้เห็ดถ่านมาเนี่ยครับ มื้อนี้ก็อาจจะเป็นเห็ดรวมเนาะ เพราะว่าเห็ดช่วงนี้ก็อยากห่างๆแน่แหละครับ เห็ดก็อยากบานๆหลายเนาะครับเนาะ เพราะว่าออกมาปั๊บ มันออกมาแล้วมันก็บานเลยนะครับ เพราะว่ามันขาดน้ำเนาะ อากาศช่วงนี้ก็อยากแห้งๆแน่จักหน่อย ฝนก็ตกอยู่ดอก แต่ว่าตกบ่แฮงครับ ไป มื้อนี้เฮาก็ลุ้นไปนำกันครับ ว่าสิมีเห็ดอันใดมาให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำกันครับ มาเบิ่งเห็ดดอกแรกรอบเช้าครับ เห็ดก่อครับ นี่ครับ ผลงานรอบเช้าชัดๆ เอา ดอกนี้คือนอนปางงางอยู่สิ เบิ่งเห็ดก่อครับ อยู่ใต้ก้อนหินพุ้นน่ะ เห็นบ่ <laughs> ดอกงามๆอยู่ครับ ดอกน้อย ละโงกเหลือง เหลืออีกสองดอก โอ้ อย่างงามเลยครับ สองดอกนะ ละโงกเหลืองมนครับ ดอกใหญ่ ละโงกขาวบานครับ โอ้ นี่บานงามอยู่ครับเนี่ย เห็ดเผิ้งดำครับ โอ้ เห็ดเผิ้งอันนี้กินแซ่บครับเนี่ย เห็ดเผิ้งนกยูงครับ เบิ่งเห็ดก่อดอกนี่ครับ เกือบบ่เห็น เฮาย่างรอบตั้งสองรอบแล้วเด้ครับเนี่ย เบิ่ง เนี่ย เห็นเหลี่ยมเดียวเนี่ย <laughs> ปกไว้หมดเลยครับ เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่งแต่ละดอกนะ ลอดตาได้ ผึ้งนกยูงครับ ละโงกแดงอีกตุ่มหนึ่งครับ ผึ้งนกยูงครับ งามๆ เลย มาเบิ่งเห็ดเผิ้งนกยูงครับ ที่เฮาบ่เอาเมื่อวาน ที่เฮาเก็บอยู่นี่ นี่ครับ ที่ว่าดอกน้อยมัน เบิ่งดอกน้อยครับ เฮาสิบ่เอา เฮาสิเอาแต่ดอกนี้ เห็ดละโงกบานครับ มาเบิ่งเห็ดเผิ้งนกยูงครับ ดอกที่เฮาจ่งไว้น้อยๆ นะ นี่ฮอยเฮาตัดออกเมื่อวานนะ นี่ครับ ใหญ่ขึ้นมาน้อยหนึ่ง โอ้ สามดอกแฝดพุ้นตั๊วเนี่ย มาเบิ่งขามัน หนึ่ง สอง สาม เห็ดเผิ้งแดงครับ มาเบิ่งผลงานของเฮาเลยครับ นี่ ผลงานมื้อนี้ก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ครับ ส่วนหลายเนาะ แล้วเฮาก็มาได้เห็ดเผิ้งนกยูงแหน่ เห็ดเผิ้งชาดแหน่ แล้วก็ได้เห็ดละโงกมานิดๆ หน่อยๆ ครับ แล้วก็ได้เห็ดละโงกเหลือง ละโงกแดงมา ละโงกขาวมานำล่ะครับ ได้มาหลายอย่างอยู่ละโงก แต่ว่าอย่างละนิดละหน่อยเนาะ ส่วนเห็ดเผิ้งนี่ก็มีดอกน้อยดอกใหญ่ครับเนี่ย เห็ดเผิ้งนกยูงเนาะ ดอกน้อยๆ อยู่ก็มีครับ ดอกใหญ่ๆ สิก็มีครับเนี่ย กำลังเกิด เกิดบ่พร้อมกันครับ เกิดห่างๆ ล่ะครับ เห็ดมื้อนี้ก็ได้ แต่ช่วงนี้ก็อยากถือว่าห่างแล้วล่ะครับ สำหรับเห็ดเนาะ เฮาก็ยังหมานก็เป็นเห็ดก่อคือเก่าล่ะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะครับเนาะ นี่แหละครับความหมานของเฮา ก็ถือว่าเป็นเห็ดรวมแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้ ได้เห็ดก่อหลายกว่าหมู่เป็นพิเศษอยู่ดอกครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้แหละครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปครับ กลับบ้าน